สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาย้ายต้นผักชีฝรั่งนะคะ ที่เขาเกิดเองนะ อยู่นอกแปลงแบบนี้ค่ะ ต่ายก็เดาเอานะคะว่าเมื่อก่อนตรงนี้เนี่ย จะมีต้นผักชีฝรั่งแล้วต่ายปล่อยให้เขาออกดอก คือปล่อยให้เขาแก่ไปเลยนะคะ แล้วทีนี้เมล็ดเขาก็ร่วงโรยค่ะ นะคะ ร่วงโรยปลิวเนี่ย จนเขาเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ มาเกิดอยู่ด้านข้างแบบนี้บ้างนะคะ เนี่ยแล้วก็กระจัดกระจายมาอยู่ตามตรงนี้บ้างนี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ นี่เล็กๆตรงนี้ก็มีค่ะทุกคนนี่นะคะ ผักชีฝรั่งต่ายก็เลยว่าวันนี้เนี่ยจะมารวบรวมต้นผักชีฝรั่งนะคะ ที่เขาเกิดเองอยู่ตามรอบๆนอกๆแบบเนี้ยเข้ามาอยู่ในแปลงนะคะ ให้เขาเป็นสัดส่วนมากขึ้นนะต่ายจะเอาต้นผักชีฝรั่งเนี่ยมาปลูกลงในกระบะค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนวันนี้ต่ายจะปลูกในกระบะปลูกเปล่าๆอันนี้นะคะ เราก็มีกระบะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่ดินลงไปค่ะ ดินต่ายก็มีแล้วนะ เพราะว่าได้ปรุงดินเอาไว้แล้วนะคะ อยู่ในกะละมังตรงนี้เนาะ ก่อนที่เราจะไปเติมดินนะคะ เราก็จะมารองก้นกระถางก่อนนะ วันนี้ต่ายก็จะรองก้นกระถาง โดยการใช้กาบมะพร้าวสับค่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาตักกาบมะพร้าวสับกันนะคะ กาบมะพร้าวสับต่ายก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ อ่ะ แบบนี้นะคะ โรยไปประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะตักดินใส่ค่ะทุกคน ดินเราก็ปรุงแล้วเนาะ เรียบร้อย ดินนี้ก็ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อันนี้จะให้เพื่อนๆเห็นเลยว่ามีพวกดอกของขี้เหล็กนะคะ เขาร่วงลงมาเต็มเลย ใส่ด้วยกันลงไปเลย <laughs> เป็นอินทรีย์วัตถุอย่างดีนะคะ ใส่ไปเลย นี่ค่ะ ก็เป็นดินที่เราได้ปรุงไว้ใช้งาน เอาไปปลูกพืชปลูกผักได้เลย เราก็จะตักลงไปในกระบะของเราพอเรามีดินที่ปรุงไว้แบบนี้ค่ะ เราจะนำไปใช้งานก็ง่ายค่ะ สะดวกด้วยเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปขุดต้นผักชีฝรั่งนะคะ มาย้ายลงปลูกในกระบะอันนี้กันค่ะเอาละค่ะ มาที่ต้นผักชีฝรั่งนะคะ เราก็จะขุดขุดเข้ามา คือบริเวณข้างๆเนี่ยต่ายจะโรยหินไว้นะคะ เราก็ต้องเกลี่ยหินออกก่อน แล้วก็ค่อยๆขุดมา นี่นะคะ ผักชีฝรั่ง แต่ทีนี้ เราก็จะต้องทำอย่างเบามือนะคะ เดี๋ยวรากเขาจะขาดหรือเสียหายเยอะจนเกินไป แต่ถ้าจะว่ากันไปตามตรงแล้วเนี่ย ผักชีฝรั่งถ้ารากเขาจะเสียหายบ้างเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าพวกเนี้ยเกิดง่ายดูแลง่ายค่ะ ให้แต่มีรากติดมาบ้างเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะมาเกิดต่อได้แบบง่ายๆเลย โอ้ ตรงนี้นี่ก็หลายต้นเลยนะคะทุกคน ทีแรกมองด้วยสายตาเปล่าเนี่ย มองด้วยตาเปล่านึกว่าสามต้น ดึงไปดึงมาก็ มากกว่าสามแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็น่าจะเต็มกระถางนี้พอดีนะคะ น่าจะเต็มกระบะนี้พอดีนะ จุดอื่นยังไม่ได้ย้ายเลยนะนะคะ จุดอื่น เดี๋ยวเราค่อยมาย้ายกันรอบหน้าเนาะ เอาละค่ะ เราก็ทำการปลูกได้เลย ปลูกให้เขาเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ เวลาเก็บกินก็ง่ายแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านมากขึ้นด้วยนะคะ เราปลูกผักกินเองเนาะ เราก็ต้องทำให้สะอาด ดูให้ดี แต่ว่าต่ายเองก็ต้องขออภัยเพราะบางทีในแปลงผักของต่ายก็รกด้วยนะคะ เพราะหญ้าเยอะค่ะ อันนี้ก็น่าจะปลูกห้าต้นก็พอดีแล้วนะคะทุกคน จะให้เขาแน่นกว่านี้ เดี๋ยวใบเขาจะกางได้ลำบาก นี่นะคะ ผักชีฝรั่ง ย้ายมาปลูกให้เขาเป็นสัดเป็นส่วนนะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะพาย้ายบริเวณอื่นๆบ้างนะคะ ยังมีอีกหลายจุดเลยอะที่เขาเกิดเองค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ผักชีฝรั่งเป็นผักที่ปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ เป็นพืชที่ชอบความชื้นนะคะ แต่จะตั้งเขาไว้ตรงนี้ก่อน อยู่ใกล้ๆกันกับเพื่อนๆเขาในล้อยางนี้ก่อนแล้วกันนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรารดน้ำกันค่ะ ต่ายได้เตรียมน้ำซาวข้าวเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ เป็นน้ำซาวข้าวที่เหลือๆจากการหุงข้าวนะคะ เพื่อนๆท่านใดหุงข้าวไว้กินเองนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะ น้ำซาวข้าวเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ใช้ราดรดได้ทุกวันเลยนะ น้ำซาวข้าวที่ไม่ได้ผสมกับพวกน้ำหมัก ไม่ได้ผสมจุลินทรีย์เนี่ย เอามารดได้ทุกวันเลยนะทุกคน แต่ถ้าเราเอาน้ำซาวข้าวมาผสมกับจุลินทรีย์เนี่ย จะใช้ทุกวันไม่ได้นะ ก็ควรที่จะเว้นระยะห่างกันหน่อยนะคะ วันนี้ต่ายจะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ น้ำแดงๆแบบนี้จะเทลงไปผสมด้วย นี่นะคะ นิดนึงนะ ในช่วงที่มีการย้ายต้นพืชต้นผักแบบนี้เราก็บำรุงเขาหน่อยค่ะทุกคน คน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 ให้เข้ากัน อ่ะ ทำง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ราดรดไปเลย อ่า นี่ค่ะ น้ำอาจจะซึมช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าดินที่ต่ายเอามาใส่ลงในกระบะเนี่ยเขามีความชื้นอยู่แล้วเนาะ เมื่อวันก่อนฝนตกลงมานะคะ น้ำก็เลยไหลเข้าไปในกะละมังที่ต่ายปรุงดินนะ แต่ตอนนี้เขาก็ค่อยๆซึมแล้วนะคะ เนี่ย น้ำค่อยๆซึมลงล่างแล้ว เนี่ยจะเห็นได้จากด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ น้ำเขาซึมๆมาแล้วนะคะ นี่บริเวณนี้นะคะ เอาละค่ะ เราก็ราดรดไปแบบนี้ค่อยๆดูแลกันไปนะคะ วิธีการดูแลผักชีฝรั่ง ให้ต้นผักชีฝรั่งของเราอยู่กับเรานาน เก็บกินได้นาน ทำอย่างไรง่ายมากค่ะทุกคน หนึ่งเลย ผักชีฝรั่งไม่ชอบแดดจัด เราจะต้องรู้ข้อนี้ก่อนนะคะ เขาไม่ชอบแดดจัด นะ แล้วเขาก็ชอบความชื้นที่พอเหมาะพอดี ดินแห้งเกินไปเขาก็อยู่กับเราไม่นานนะคะ เราชอบความชื้นที่พอดีค่ะเนี่ยค่ะ ลักษณะนี้นะคะ มีความชื้นที่พอดี แล้วก็ไม่ได้โดนแดดจัดจนเกินไปนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผักชีฝรั่งเนี่ย เป็นพืชที่ต้องคอยดูแลเป็นประจำ อย่างเช่น เวลาที่ดินเขาทรุดลง เราก็ต้องหมั่นมาเติมดินนะคะ เวลาที่เขาขาดปุ๋ย เราก็ควรที่จะหมั่นมาเติมปุ๋ยหน่อย บำรุงนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ สำหรับผักชีฝรั่งนะ หนึ่งเลยไม่ชอบแดดจัดสอง ชอบบริเวณที่มีความชื้น แต่ไม่ได้ชอบบริเวณที่มีความแฉะนะคะ ต้องแยกกันให้ออกนะ แล้วก็หมั่นดูแลเติมดิน เติมปุ๋ยให้เขา เท่านั้นเองค่ะ ผักชีฝรั่งจะอยู่กับเราไปนานๆเลยนะคะ เก็บเกี่ยวกินได้นานแน่นอนนะทุกคน นี่ละค่ะ เอาล่ะ วันนี้พาทุกคนมาย้ายต้นกล้าผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็บอกเทคนิคการดูแลเล็กๆน้อยๆ เพื่อนๆอยากจะให้ต่ายแนะนำเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ